เก่งมากนะคะ นักเรียนคนไหนที่ทำได้ แปลว่าคนนั้นมีสติมากขึ้นกว่าเดิม เป็นเด็กที่พัฒนาได้นะคะ ใครที่ยังหลับตาไม่เป็น ก็ให้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ทำสมาธิโอเมก้านั่งนิ่งๆนะคะ โอเมก้ายังต้องฝึกใช่ไหม แต่ทำได้ ครูเชื่อว่าทำได้ทุกคนนะคะ ถ้าใครนั่งแล้วรู้สึกว่าสบาย แปลว่าคนนั้นสุดยอด ใครที่นั่งรู้สึกว่าตัวเองฝืน ก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนของคุณครูเจนกับครูอิงเก่งมากๆนะ อ้าว สองคนนี้ สมาธิ ยืดตัวตรงๆ อย่าเพิ่งกวนกันตอนนี้ไม่ใช่เวลาเล่นนะคะ เก่งมากๆ หลายคนนั่งตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ยังหลับตาอยู่เลยนะคะ สุดยอด สุดยอด ค่อยๆลืมตา